นี่ครับพี่น้อง ตอกบ่าวนครวังนะครับนี่ อันนี้ตอกเฮ็ดเองนะครับ น้อยครับพี่น้อง มันมันครับมันมัน ครับพี่น้องตัวแรกแหกมันครับ เอาเอามากินได้ มีความหมายให้พี่น้องรับชมอยู่ โอ้เหลือประมาณ 2-3 นาทีครับ สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> สวัสดีพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับผม เอามื้อนี้พบพ้อกับบ่าวนครวังครับ โอ้มื้อนี้พาพี่น้องมา สั่นตอกครับ หมายเก่าที่เคยมา ยิ่งหนูนี่แหละครับกับนาเทพครับเซียนนาเทพ นี่เลยพี่น้อง <laughs> เบิ่งครับว่ามื้อนี้สิมานบ่ ออกมาประมาณ2 ทุ่มครับพี่น้องมื้อนี้ ไปครับเทพพร้อมแล้ว ทางนี้ก็เตรียมตัวขึ้นกันละเอา ไปพี่น้องรอติดตามชมครับผม ไปนาเทพครับผม มาครับพี่น้องฮอดไม้แล้ว นี่ไม้แรกครับผมมาสิล่องสั้นอยู่แถวนี้ละ สิมีโตเข้ามาให้เห็นบ่ เดี๋ยว มาทอนบ้างสิย่างไปสั้นอยู่แถว นี่แหละครับแถวปลายไฟ นี่ครับพี่น้อง ตอกบ่าวนครวังนะครับนี่ อันนี้ตอกเฮ็ดเองนะครับ ครับผาครับผาก็เฮ็ดเองครับ ติดฮอตเลเซอร์ครับพี่น้อง จังยิ่ง แบบว่า อาศัยความเร็วครับแล้วก็ความแม่นยำซอยให้เฮายิ่งแม่นยำขึ้นครับ เอาอันนี้เดี๋ยวไปลุยครับ แถวนี้ละ มีตัวบ่ โอ้ย พี่น้อง เมื่อกี้นี่ เห็นตัวแล่นมาครับ แต่บ่ได้ยิง มันแคะไหมครับพี่น้อง เข้ามาฮอดปุ๊บ เห็นโตกำลังสิยกปืนใส่ แล่นไปก่อน ขนาดเปิดไฟค่อยๆ เลยเด้พี่น้อง เอาไหม เอาไหม ลองไหม ลองมาหมายนี้มั้งครับพี่น้อง หมายป่าหญ้าคาข้างหน้านี่แหละ ไปครับ รอชมครับ เอาพี่น้อง เร็ว เอา มันหมานครับ มันหมาน พี่น้อง ตัวแรกแหกหมานครับ เอาไม่ถือว่าได้ มีความหมานให้พี่น้องรับชมอยู่ อ้าว อันนี้ประมาณ 2-3 นาทีครับ มาแล้วครับพี่น้อง ตัวแรกแหกหมานครับ โอ้โห ว่าแม่นสิบ่ได้เด้อมัน เอา ยังมีความหมานให้พี่น้องรับชมอยู่ครับ ไปๆ เราไปลุยต่อครับผม มาครับพี่น้อง ย้ายมาอีกหมายหนึ่งครับ มาเบิ่งว่าตรงนี้สิมีโตบ่ บ่มีครับ มิด ไปพี่น้อง ย้ายหม่องครับ มาครับพี่น้อง เปลี่ยนหมายอีกครับ บ่มีตอบสนองเลยครับ นี่มีห้อยขวดอยู่เด้ หนูอยู่ใส่หมดวะ ไปพี่น้องง่ายไหมครับ บ่ตอบสนองครับน้อง มิดอิมซิม ครับพี่น้องโอ้สรุปผลงานมื้อนี้ ได้ตัวหนึ่งครับ <laughs> ครับมาครับเซียนอาเทพครับ โอ้ดีกว่าบ่ได้เนาะพี่น้องมันยิ่งยากครับพี่น้องหนู อาเทพก็เห็นหนู จักตัวก่อนอาเทพ
3 ตัว
โอ้เห็นหนู 3 ตัวไม่ยิ่งครับผมก็เห็นหนู3
บ่ได้ยิง
ตัวได้ยิ่งตัวเดียว
เดปืนใส่กันแล่นหนี
หนูคือส่งแคะไฟครับมันใกล้สิ ปิดฤดูกาลแล้วครับมันใกล้สิอันหนาฝนแล้ว ก็เลยคิดว่าหนูนาสิ แคะ แคะไฟ แคะคน แคะเดือนหงาย <laughs> นี่ครับพี่น้อง อู้น่ะ เดือนหงายเลยนะ เอา บ่เป็นหยัง อย่างน้อยก็มีผลงานให้พี่น้องได้รับชมอยู่ครับ จั่งใดก็ฝากขอบคุณเด้อครับพี่น้องที่เข้ามารับชมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อครับผม EP หน้าสิพาไปเฮ็ดภารกิจหยัง จั่งรอติดตามครับผม สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ไปพี่น้อง ไปหาขั่วหนูกินกัน